มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข
สวัสดีครับ ผมนายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยได้ให้ความสำคัญกิจกรรมธนาคารขยะชุมชน ซึ่งเป็นการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ และจังหวัดสุโขทัยมีพื้นที่ต้นแบบธนาคารขยะชุมชน คือบ้านทุ่งพ้อ ตำบลป่างิ้ว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ในโครงการและกิจกรรมของธนาคารขยะนะครับ ก็เป็นนโยบายของทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในปัจจุบันนี้ที่เป็นปัญหาก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ที่มีผลกระทบโดยส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของปัญหาขยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครัวเรือนเนี่ยนะครับได้มีการดำเนินการเพื่อลดขยะให้มากที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้มีขยะ ซึ่งการจัดการก็มีในหลายรูปแบบนะครับความเป็นมาของธนาคารขยะตำบลป่างิ้วขององค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้ว ได้มีการประชุมวางแผนปรึกษาคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อหาแนวทางการจัดการขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทาง ทั้งนี้มีการจัดทำระเบียบ มีการจัดทำข้อบันทึก การบริหารจัดการขายขยะตำบลป่างิ้ว โดยมีผู้แทนชุมชน ผู้แทนโรงเรียน ผู้แทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผู้แทนศาสนสถานลงนามร่วมกัน และประชาสัมพันธ์ระเบียบหลักเกณฑ์ธนาคารขยะให้ประชาชนในพื้นที่รับทราบ และมีการประสานร้านรับซื้อขยะรีไซเคิล โดยคณะกรรมการจะเป็นผู้ประสานร้านรับซื้อของเก่าให้มารับซื้อณจุดรวบรวมขยะรีไซเคิลของแต่ละชุมชน โดยประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าว แจ้งให้ประชาชนรับทราบ และคณะกรรมการธนาคารขยะจะเก็บรวบรวมและนัดให้ร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลมารับณจุดรวบรวมขยะของชุมชนสำหรับบริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่คณะกรรมการกองทุนขยะชุมชนนะครับ ได้นำในส่วนของ ขยะที่ไปเก็บรวบรวมจาก ในหมู่บ้านเนี่ยครับมาบริเวณนี้เพื่อที่จะรวบรวมแล้วก็ทำการคณะกรรมการก็จะทำการคัดแยกขยะออกนะครับ
แล้วในส่วนของขยะรีไซเคิลที่เราได้ทำการ คัดแยกแล้วนะครับเราก็จะแจ้งทางผู้รับซื้อนะครับมามารับซื้อไปนะครับเพื่อนำเงินเข้า ธนาคารนะครับเป็นกองทุนขยะของ ชุมชนเราต่อไปนะครับ
สมาชิกชมรม To Be Number One นะครับได้มีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมธนาคาร ขยะชุมชนของตำบลป่างิ้วอย่างไรบ้าง
ค่ะในฐานะที่หนูเป็นตัวแทนเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ก็ได้ให้ความสำคัญกับการคัดแยกขยะรีไซเคิลค่ะ ซึ่งตัวหนูเองก็ได้มีส่วนร่วมกับการคัดแยกขยะ และส่งมอบขยะให้กับธนาคารขยะชุมชน เพื่อที่จะนำไปแลกเป็นเงินและนำกลับมาคืนสู่ชุมชนค่ะ เช่นการซื้อของใช้ให้ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งแล้วตัวหนูเองก็ ยังได้เป็นกระบอกเสียงให้ความรู้เกี่ยวกับด้านการคัดแยกขยะรีไซเคิลให้แก่เด็กในชุมชนและในโรงเรียนค่ะ
ทั้งนี้รายได้จากการขายขยะรีไซเคิล จะนำมาจัดสวัสดิการที่เหมาะสมกับบริบทชุมชนในพื้นที่ตำบลป่างิ้ว ไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้ผู้ยากไร้และผู้สูงอายุในชุมชน มอบเงินสวัสดิการเป็นค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดในชุมชน มอบเงินฌาปนกิจให้แก่สมาชิกเมื่อเสียชีวิตศพละห้าร้อยบาท การสนับสนุนงบประมาณเพื่อส่งเสริมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นๆตามมติที่ประชุมของชุมชน การที่ทางเรามีการจัดตั้งธนาคารขยะชุมชนของ บ้านทุ่งพร้อเนี่ยแล้วก็เราก็เป็นสมาชิกเนี่ยส่วน ก็ได้มีการจัดสวัสดิการมาดูแลเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างไร
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่มีโครงการดีๆแบบนี้ในอ่าชุมชนบ้านทุ่งพ้ออะค่ะอ่า ทั้งลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะลดขยะในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่านำรายได้สู่ชุมชนแล้วก็เอามาช่วยเหลือ support นะคะอ่า เอ่อคนผู้สูงอายุนะคะผู้ป่วยติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นโครงการที่ดีแล้วก็น่าสนับสนุนมากๆเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะสู่ความยั่งยืนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลป่างิ้วได้กำหนดกลยุทธ์การดำเนินงานโดยการสร้างความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ตำบลป่างิ้ว และสร้างการรับรู้ให้ประชาชน เห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะต้นทาง จนนำไปสู่การจัดตั้งธนาคารขยะตำบลป่างิ้ว พร้อมทั้งขยะเครือข่ายธนาคารขยะ และการประสานความร่วมมือกับหน่วยราชการในพื้นที่ภาคเอกชนและประชาชนในการจัดการขยะเช่นโรงเรียนกลุ่มผู้นำชุมชน เยาวชนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก คณะกรรมการธนาคารขยะของตำบลป่างิ้ว และทั้งหมดนี้คือปัจจัยความสำเร็จของธนาคารขยะตำบลป่างิ้ว ธนาคารต้นแบบของจังหวัดสุโขทัยที่มีความยั่งยืนและประชาชนให้ความร่วมมือในการรักษาสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสุโขทัย ธนาคารขยะชุมชนดำเนินการโดยชุมชนประโยชน์เพื่อชุมชน